นี่นะครับฟรี Binance นะครับก็เข้ามาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บี เอ็น บี นะครับการชำระปกตินะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับโอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญ Binance นะครับเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับโอเคหน้าเว็บคุณสมบัติของเว็บนี้นะครับคุณสมบัติของเว็บนี้ก็จะเป็นการ Faucet นะครับแล้วก็ Short Link พี ที ซี Offer Wall แล้วก็งานนะครับส่วนอันต่อไปก็จะเป็นความสำเร็จเกมแล้วก็การแข่งขันนะครับตรงนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบหก คนนะครับ ยู เอส ดี ที่ได้รับไปแล้วนะครับอันนี้การถอนนะครับตรงนี้เว็บนี้ก็เปิดออนไลน์มาได้อยู่ที่ สี่สิบ วันนะครับเว็บนี้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนของเพื่อนๆที่ทำที่เขาใช้เว็บนี้อยู่นะครับโอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลติดต่อแอดมินเจ้าของเว็บนะครับตรงนี้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับพอเสร็จให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าเริ่มได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับเว็บนี้นะครับโอเคก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับพอเสร็จก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าเพื่อนๆจะเอาเป็น วี สอง หรือ วี สาม นะครับ captcha ถ้าเป็น วี สอง แล้วกดรีอย่างนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกดยืนยันแล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับโอเคผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเลือกเป็น วี สอง นี้แล้วก็ reCAPTCHA ถ้าเราเลือกเป็น วี สอง นะครับเราต้องถ้ามี captcha นี้เราต้องแก้ด้วยนะครับอย่างนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆคนไหนที่ล็อกอินเข้า Faucet Pay แล้วแก้ captcha ไม่ผ่านนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายคลิปนะครับโอเคตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับนี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นนะครับพลังงานอีกสามสิบเก้าพลังงานนะครับโอเคก็จะถอนเป็นเหรียญ Binance เข้า Faucet Pay ได้อย่างเดียวนะครับก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นนะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น โทเค็นต่อวันนะครับโอเคก็ให้เราเอาที่อยู่กระเป๋าของ Faucet Pay มาใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีหาเหรียญนั้นก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เรามาดูวิธีหาเหรียญตรงนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ ตรงที่คำว่าหารายได้ตรงนี้นะครับ โอเคทำการเคลมครบ สามสิบ ครั้งนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็ทำการเคลมครบ หกสิบ ครั้ง จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย โทเค็นกับอีก สอง พลังงานนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆทำครบอย่างนี้ จะขึ้นเป็นตรงติ๊กถูกตรงนี้จะจากสีเทาจะเป็นสีเขียวก็ให้เพื่อนๆมากดรับได้นะครับ แล้วเพื่อนๆทำครบนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นเกมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ ก็เพื่อนๆเล่นดูเพื่อนๆก็เล่นดีๆนะครับ ไม่งั้นเหรียญที่เรามีจะหมดนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น Auto Faucet นะครับ Auto Faucet อันนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ ทุกๆ หนึ่ง นาทีนะครับ วิธีการหาโทเค็นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาทำ short link นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเคลมตรงนี้นะครับ ตรงที่คำว่า Mass Faucet นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ วินาทีได้อยู่ที่ สิบสอง โทเค็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนึงทำได้อยู่ที่ สามร้อย ครั้งนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆแก้ captcha นี้กดยืนยันได้เลยนะครับ โอเค สามลบสองเหลือหนึ่งนะครับ สามบวกสามเป็นหกอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วกดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มอีก สิบสอง โทเค็นนะครับ ก็ให้เรากดตกลงได้เลยนะครับ แล้วเรามาดู faucet อันต่อไปนะครับ faucet อันนี้จะได้รับอยู่ที่ หกสิบ โทเค็นนะครับ วันนึงทำได้อยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะครับ นี่นะครับ แปดสิบ ครั้งทุกๆ ห้า นาทีนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดยืนยันอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็อย่าลืมแก้ captcha อันนี้ด้วยนะครับ ห้าศูนย์ห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็สองปุ๊บอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเคลมได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดเคลมก็ได้มาอยู่ที่ หกสิบ โทเค็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เหมือนอันนี้ผมจะบล็อกโฆษณานะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ของผมมีอยู่ที่ สามสิบแปด short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยหก แปดสิบหกจุดห้า โทเค็นนะครับ กับอีก หนึ่งร้อยสิบสาม Energy นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วน พี ที ซี ตรงนี้นะครับ ดู สิบห้า วินาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็ สิบ วินาทีได้อยู่ที่ สี่สิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็ ห้า วินาทีได้อยู่ที่ สามสิบ โทเค็นนะครับ ของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ในแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ พี ที ซี ของแต่ละคนนะครับ โอเค ประมาณนี้พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเอาเป็นอะไร ผมก็จะเอาเป็น วี สอง อย่างนี้นะครับ แล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วก็กลับมาหน้านี้ก็ได้เพิ่มมาอีก สามสิบ โทเค็นนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ โอเค ส่วนงานตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ รอเว็บเขาอัปเดตเข้ามานะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายทำ Offer Wall นะครับ สายทำ Offer Wall จะปลดล็อกในระดับเวลเวลแล้วต้องเวลถึงเวลห้านะครับ ประมาณนี้ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ลงโฆษณาตรงนี้นะครับ การฝากโอนย้ายอะไรประมาณนี้ ประวัติตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนประวัติตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเคลมนะครับ ประวัติทำ Offer Wall ประวัติการถอนนะครับ ผมก็ยังไม่ถึง ผมก็ยังไม่ได้ถอน เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเข้าสู่ระบบของ Faucet Pay สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แก้ captcha ไม่ผ่านนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบของ Faucet Pay นะครับ โอเค พอเพื่อนแก้ captcha ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น สิบสี่ แซด อย่างนี้นะครับ แล้วก็วรรค ศูนย์ศูนย์สาม อย่างนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม โอเค พอเสร็จถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยนะครับ W H I วรรค R I C นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็จะใส่ประมาณนี้ หรือเพื่อนๆจะใส่ สองจุดเจ็ดห้า ไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นตัวเลขนะครับ ว่าผ่านไหมใส่เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกดตรวจสอบนะครับ โอเค ถ้าขึ้นไม่ผ่านอย่างนี้นะครับ มีมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ไม่สามารถแก้แคปชั่นผ่านได้นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆใส่ตามนี้เลยนะครับ บี ที วรรค F O O D แล้วก็วรรค B A อย่างนี้นะครับ แล้วกดต่อไปถ้าขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยหกขีดแล้วก็สองแปดห้าศูนย์วรรค M อย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดต่อไปถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ S A N K วรรค Y O U อย่างนี้นะครับ แล้วกดตรวจสอบอย่างนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยนะครับ โอเค ก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว เราก็มาเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ Binance นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ โอเค นี่นะครับ บี เอ็น บี ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอากลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็มาหน้าแรกนะครับ ในการถอนตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด โทเค็นนะครับ โอเค วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ Binance เข้า Faucet Pay นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นนะครับ โอเค พอเพื่อนๆจะถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เช็ค สาม ตัวหน้าแล้วก็ สาม ตัวท้ายให้ดีนะครับ อย่างของผม ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ อย่างนี้แล้วก็ ซี แปด เอฟ นะครับ โอเค ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ แล้วก็ ซี แปด เอฟ อย่างนี้นะครับ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้ถอนมาแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด โทเค็นนะครับ โอเค เขาก็มีให้อ่านตอนถอน คุณสามารถลองใหม่ภายใน หนึ่งถึงสองถึงสาม ชั่วโมง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญจะเข้าเลยไหมนะครับ หรือว่าเราต้องรอนะครับ โอเค นี่นะครับ ฟรี Binance นะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บี เอ็น บี นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค เว็บนี้ก็ถอนแล้วเหรียญเข้ากระเป๋าทันทีเลย ถ้าเหรียญ ถ้าเพื่อนๆกดที่คำว่าถอนแล้วยังไม่สามารถถอนได้นะครับ ภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองอ่านตรงสีแดงๆตรงนี้กันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค หลักๆของเว็บนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เลเวลตรงนี้ถ้าเพื่อนๆถึงเลเวลห้านะครับ เพื่อนๆจะสามารถทำ Offer Wall ได้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ